เปิดตัวและเปิดราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับอนุกรมซีรีส์รถรุ่นใหม่จาก Volvo นี่คือ Volvo EC40 และ Volvo EX40 ครับ
จริงๆว่าพี่หลามบอกครับว่าเปลี่ยนอนุกรมใหม่แต่
ครับ ครับครับ
ถ้าผมพูดออกมาผมก็จะง่ายๆคุณผู้ชม
ยังไงครับ
คืออันนี้พูดง่ายๆเลยคือการเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่
ใช่ เรียกอย่างนั้นก็ได้
เพ <laughs> ราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง2รุ่นทั้งเจ้า
ครับ
EC40 หรือ EX40 เนี่ย
ครับ
มันมาแทนที่ชื่อเดิม
ครับ
ชื่อเดิมคือ Volvo ในคลาสรุ่น 40อะครับ
ครับ
มันจะมีตัวที่เป็นไฟฟ้ากับตัวที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป
ครับผม ครับ
อันนี้ไฟฟ้าล้วน
ใช่
ไฟฟ้าล้วนในตระกูล EX EC เนี่ยคือไฟฟ้าล้วนแต่มาแบ่งแยกกันว่า EX คือ XC ที่เป็นทรงแวนปกติ
ครับผม
ทรง 5 ประตูปกติท้ายตัด
ส่ง SUV แวน
แต่ถ้าเป็น EC ให้จำง่ายๆครับ EX คือทรงแวนถ้า EC มาจากคำว่าคูปอะ
คือท้ายลาด
คือเป็นท้ายลาดทรงสปอร์ต ตั้งแต่กระจกหน้าไปจนถึงหน้ารถอะ เหมือนกันต้องบอกกันครับแต่ทรงตั้งแต่ประตูหน้าไปจนถึงด้านท้ายรถจะไม่เหมือนกันใน2 รุ่นนี้นะฮะ
ใช่ ครับ ครับ เพราะว่าในชื่อเรียกรุ่นเดิมของ Volvo เนี่ยมันก็ค่อนข้างงงๆนิด
เดิมก็ XC40 กับ
ๆ
C40 แล้วทำไมมันถึงเรียก C40
ไม่แล้ว C40 เนี่ยมันมีทั้งแบบสันดาปกับ
และใช่
EV
นะฮะ
บางเขาไปเติมคำว่า recharge แต่เวลาคนเรียกไม่มีใครเรียก
ฮะ
recharge สักคน
แล้วก็แยกแยะกันไม่ถูก
พอบอกว่าขับอะไร C40 ต้องถามอีกไฟฟ้าหรือน้ำมัน
ฮะ
มันก็งงกันใช่ไหมฮะคราวนี้
ครับ
Volvo ปรับใหม่ผมว่าทุกคนน่าจะเรียกง่ายขึ้นละ
ฮะ
นะครับง่ายๆเลยคือรถที่เป็นไฟฟ้า
ครับ
100% ชื่อรุ่นจะมีตัว E นำหน้า E คือ
ถูกต้อง
Electric
ครับ
นะครับทีนี้คุณดูว่ารถรุ่นนั้นนะมันเป็นทรงอะไรถ้าเป็นทรงคูเป้ก็คือ
ฮะ
EC
ฮะ
นะฮะถ้าเป็น
ถ้าทรงแวนก็
ทรงยกสูง SUV ท้ายตัดก็เรียกเป็น EX
ซึ่งจริงๆเนี่ยอนุกรมเนี้ย ถูกปูมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แวบหนึ่งก็คือเจ้า EX 30 นั่นคือเป็นการปูอนุกรมใหม่มาเลยว่า
EX 30 ครับ
ใช้ E แล้วนะ E แล้วก็ต่อด้วย
ใช่
X แล้วก็ 30 ก็คือรุ่นเล็กกว่า
ฮะ
40 นี่ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วเป็น CBU นำเข้าจากจีนก็คือหลังจากที่
ครับ ครับ
Volvo เนี่ยเขาไปอยู่ในเครือของกีลี่
ถูกต้องครับ
ในประเทศจีนนะครับเจ้า
ครับ
EX 30เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ตัวแรก
ครับ
ที่ส่งมาในประเทศไทย
ครับ
นะฮะสองตัวนี้ตามมาก็คือมาจาก CBU จีนเลย
ครับ
นะครับก็คือไอ้ทั้ง EC 40และ
ครับ
EX 40 ไล่ไปทีละตัวเอา
ครับ
EC 40 ก่อนไหมครับ
เอา EC ก่อนตัวคูเป้นะตัวท้ายลาดเนี่ยฮะ
มาครับ ครับผม
โมเดลใหม่ 2024 เนี่ยแบ่งรุ่นย่อยออกเป็นทั้งหมดเนี่ย3รุ่น
3รุ่น
3 รุ่นก็คือ ว่าง่ายๆมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง
ครับ ครับ
ราคาจำหน่าย 2,090,000 บาท
ครับผม
นะฮะราคาก็จะมีปรับนิดหน่อยนะฮะก็ถูกลงอ่ะถูกลงนะ
ครับ ห้า
แล้วก็ในรุ่นแรงสุด twin motor
ครับ
ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive เนี่ย
นี่
ราคาจะอยู่แพงสุดเลยคือ 2,790,000 บาท
โอ้โห
แต่ครั้งนี้ Volvo เองก็เรียกว่า ไหนๆเปิดรุ่นแล้วก็เหนือกับทำแคมเปญทำรุ่นพิเศษ
ครับ
เราเลยได้ที่มาของเจ้า EC40 Twin Motor All Wheel Drive เนี่ยมีในรุ่นรหัสต่อท้ายว่า Black Edition
Black Edition ฟังดูเหมือนเป็นรุ่นพิเศษ
อ่ะ ฮะ
แต่ราคาถูกลง
แต่ราคาถูกลงมันมี choice คือราคาถูกลงว่าไงถูกลง 300,000 นะ
เฮ้ย
ราคาอยู่ที่ 2,490,000 บาท ถูกลงจากรุ่นท็อป
ครับ
300,000 คือต้องเทียบกับรุ่นท็อปเพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็น
มันเป็น Twin Motor
Twin Motor เหมือนกัน เราดูที่ระบบขับเคลื่อนและตัวสร้างกำลังเป็นหลัก
ครับผม
ฉะนั้นแล้วแรงเท่ากันแต่ถูกลง แต่ถูกลงก็อาจจะไปตัดเรื่องออปชั่นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆ
ซึ่งเราตอนนี้เรายังรู้รายละเอียดไม่ครบเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวขอเวลาไปทำความรู้จักกับเขานิดนึง
ติดไว้ก่อน
เพราะว่าจริงๆจะบอกมันเป็นเรื่องในรายละเอียดว่าระบบนี้มาระบบนี้ไม่มา
ฮะ
เงื่อนไขอะไรที่หายไปนะ
ขาดอะไรไป
อันนี้นี่คือในตัวของ EC40
ครับ
ซึ่งในพูดนี้เราพูดเรื่องรุ่นให้จบก่อนเลยแล้วกันนะ
ครับผม
มาในรุ่น EX
ฮะ
EX ก็คือ XC40 ตัวเดิมที่เป็นทรงแวนท้ายตัดพอเป็นชื่อใหม่ครับ
ครับผม
ในรหัส EX40 เนี่ย
ฮะ
ก็บอกว่าเป็น model year 2024 ใหม่นำเข้าจากจีนนะครับ
ครับ ครับ
ก็แบ่งรุ่นออกเป็น 3 รุ่นเหมือนกับเจ้า EC
ครับ
แบ่งรุ่น 3 รุ่นก็คือมีรุ่นมอเตอร์เดี่ยว
ครับ
แต่มอเตอร์เดี่ยวราคาก็จะนะตัวนี้ราคาก็ถูกกว่า
ถูกลงไปอีกนะ
ราคาไม่ถึง 2 ล้าน
ไม่ถึง2 ล้าน
ก็คือ 1,990,000 บาท
โอ้โห
ทอน10,000นะ 2 ล้านทอน10,000
นี่ ครับผม
นะฮะแล้วก็รุ่นท็อปสุดก็จะถูกกว่ารุ่นของ EC40 นะอยู่100,000ก็คือ
ครับ
2,690,000 บาท นี่นะในตัวเวอร์ชันที่เป็นของ EX40 เนี่ย
ครับผม
และเหมือนกันครับมีรุ่นพิเศษ
Black Edition ครับ
Black Edition เหมือนกันชื่อเดียวกันภายนอกเป็นสีดำให้สังเกตครับล้อดำตัวโลโก้รุ่นเนี่ยแบตเนี่ยให้เป็นสีดำเหมือนกัน
ฮะ ถูกกว่าตัวท็อปมอเตอร์คู่ 300,000 บาทเหมือนกัน
เหมือนกันครับ ราคาก็อยู่ 2,390,000 บาท
มือ
นี่ก็คือราคาใหม่ที่อัปเดตใหม่
โอ้โห เท่ากับตอนนี้นะถ้าคุณดู Volvo 2 รุ่นนี้นะคุณมีราคาให้เลือกตั้งแต่1.9
ครับ
ล้าน
ครับ
2 แสน 2 ล้าน 2.3 ล้าน 2.4 ล้าน 2.6 ล้าน
2 ล้าน 7
2.7 ล้าน โอ้โหเรียกว่าราคาเนี่ยห่างกันเป็นแสนแสนแสนเป็น step ละแสน
ก็เรียกว่าใครพร้อมที่ตรงไหนก็สามารถเลือกที่เหมาะสมกันได้
ฮะ ก็จัดกันไป
นะฮะ
นะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยบนพื้นฐานเดียวกันอย่างที่บอกครับว่าเป็นมอเตอร์เดียวก็จะเป็น 238 แรงม้า
ครับผม
ในตัว R-Wheel Drive เนี่ย
ครับ
แรงบิด 420 นิวตันตัวเลขโรงงานเคลมอัตราเร่ง0
ฮะ
100ได้ 7.3 วิ top speed 180 กิโลเมตร
ครับ ครับ
และซึ่ง ระยะทางเดินทางก็บอกว่าในมาตรฐาน NEDC นี่คือ 565 กิโลเมตร ก็ถือว่าใช้ได้นะในตรงนี้
ใช้ได้ครับ NEDC ด้วยไม่ใช่ CLTC
ใช่ครับ ใช่ NEDC ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถชาร์จ DC Quick Charge 10-80% นะใน 33 นาที
โอ้
อันนี้ตัวเลขที่เราต้องรู้กันในรถไฟฟ้า
เพราะว่า DC ได้ถึง200ใช่ไหม
ใช่ครับ
200 กิโลวัตต์นะครับ
ครับ และส่วนตัวแรง อันนี้ต้องบอกตัวแรงตัว Twin Motor ตัว All Wheel Drive ฮะ
ครับ ผม ครับผม
408 แรงม้า
โอ้
แรงสะใจกันไปครับแรงบิด
ครับผม
660 นิวตัน
ฮะ
มาพร้อมตัวแบตเตอรี่ลิเธียม 82 กิโลวัตต์อาว
ครับผม
ขับเคลื่อน 4 ล้อ
ครับ
ทำอัตราเร่ง0ถึง100 ได้ใน 4.9 วิ
โอ้โห
top speed เท่ากัน 180 ตรงสูงสูงนี่ตัว XC XC ฮะ
นี่ส่งสูงนะ โอ้โหแต่ไปดีมากเลย ไปดีมากเลย
แล้วก็วิ่งเดินทางไกลได้สูงสุด
ยังนี่ยังติดอยู่ XC EX อีก
อ่ะ EX ผมก็จะเรียกงงเรื่อยตลอดเลยเพราะ
<laughs> คุณนี่ยังติด XC อยู่
คือ อย่างที่บอกครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างยังคงภาพจำเดิมนะฮะและเจ้า EX40 อ่ะ EX40 ก่อน
ฮะ
ทำ top speed ในถึงว่า 180 แล้วเนี่ย คุณยังได้ระยะทางเดินทางไกลสุดตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยที่ 645 กิโลเมตร มากกว่าตัวมอเตอร์เดี่ยว
ตัวนี้ได้เยอะ ใช่
เป็นเรื่องแปลก เพราะว่าแบตเตอรี่เขาใหญ่ต้องบอกงั้นนะ เพราะว่า
แบตใหญ่ขึ้น
บางคนจะงงว่าปกติเนี่ยสองมอเตอร์เนี่ยมันจะวิ่งได้สั้นกว่า
ครับ
แต่เผอิญว่าเขาสองมอเตอร์จริงเขาก็ up ตัวแบตเตอรี่ขึ้นไปด้วย
อัพแบตตามด้วย
มันก็เลยทำให้เขาได้ระยะทาง
ใช่
ที่ไกลขึ้นนะ
ฮะ
แล้วที่สำคัญ อันนี้ก็สวนทางครับ DC Quick Charge กระแสตรงรองรับการชาร์จได้ถึง
ฮะ
200 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จ 10-80%เมื่อกี้ในตัวมอเตอร์เดี่ยวเขาทำได้
ครับ
33 นาที อันนี้เขาบอก
ครับ
29 นาที
โอ้
ก็เร็วขึ้นอีกอะ
ก็เร็วขึ้นอีก step หนึ่ง
ชาร์จเร็วขึ้นแบตใหญ่นะแต่ชาร์จเร็ว
เอ๊ะเดี๋ยวแบตเยอะขึ้นทำไมชาร์จเร็วขึ้น
รองรับกระแสเร็วขึ้น
อ๋อแต่มันก็200 กิโลวัตต์เท่ากัน
ก็ 200 เท่ากันนะ
เอองง
งง
นะฮะไม่รู้เป็นที่ระบบ BMS หรือว่าอะไร
น่าจะเป็นระบบการ manage ผมว่านะเพราะว่าแบตใหญ่แล้วมันน่าจะช้ากว่า
อืม เออแปลกแปลก
ในความเข้าใจผมนะ
ฮะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า EX40
ฮะ
แล้วถ้ากลับมาที่ EC
ครับ
มาดูกันนิดนึงครับใน EC ก็เรื่องในมาตรฐานการดูแลทุกอย่างให้เหมือนเดิมเหมือนกันจริงๆจะบอกทั้ง
ครับ
2 ตัวครับแพ็กเกจเดียวกัน
รับประกันใช่ไหมฮะแพ็กเกจเลยรับประกันเท่าๆกัน
แพ็กเกจเดียวกัน ครับ จะมาต่างกันก็แค่ในเรื่องของ top speed อัตรา top speed เท่ากัน 180เท่ากัน แต่อัตราเร่งเนี่ยเมื่อกี้
ครับ
7.1 เป็น
ครับ
7.3 นะฮะ
ผมเห็นข้อแตกต่างหนึ่ง
ยังไงครับพี่
ระหว่างตัว Black Edition กับตัว Top
ครับพี่
รับประกันระยะเวลารับประกันพวกแบตเตอรี่พวกมอเตอร์พวกอะไรเงี้ยไม่เท่ากัน
อ๋อใช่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 เขาบอกอันนี้ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถเซตราคา
ใช่
ได้ถูกกว่า 300,000
ใช่มัน
ก็จริง
จะมาเท่ากับตัวมอเตอร์เดี่ยวแทน
ๆ อ่ะ
ระยะเวลารับประกัน
ก็จริงๆก็จะบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นlong term
แต่การ
คือราคารับประกันเนี่ยมัน long term อ่ะ
คือ การรับประกันมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่พอรถมันใช้งานปกติแล้วเนี่ยการรับประกันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
ครับ ถูกครับแล้ว
เพราะว่าถ้าคุณขับไปปีแรกแล้วมันไม่มีปัญหาอะไร จนหมดอายุรับประกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ก็ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือบางคนก็ใช้เป็นผู้ใช้รถที่อาจจะใช้รถระยะเวลาที่แบบไม่ยาวนาน
ใช่
คืออาจจะปกติเขามีรับประกันบัตรแบต8 ปี 10 ปี
เรา4 ปีเปลี่ยน
อ่ะถูกต้องผ่อนหมดก็เปลี่ยนแล้ว
ผ่อนหมดเปลี่ยน
ก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องไปมอง
นะฮะ
long term มันได้ราคาถูกกว่าตั้ง 300,000
ใช่บางคนผ่อนยังไม่หมดเลยก็เปลี่ยน เปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนสัญญา
<laughs> เราขี้เบื่อ เราขี้เบื่อเราขี้เบื่อนะ
นะฮะก็ ถ้าในบรรดา
ครับ
หกราคานี้
ครับ
ถ้าให้พี่เอเลือกหนึ่งรุ่น พี่เลือกตัวไหน
จริงๆถ้าเป็นผมอะผมก็จะเลือกตัว Black Edition ตัวที่เป็นเจ้า EC ผมชอบรถทรงสปอร์ต
อ๋อผมเลือก EX
พวกครอบครัวต้องอย่างนี้แหละชอบ
เพราะผมรู้สึกว่าระยะก็ได้แบตก็ได้เยอะ
ครับ ครับ
ระยะก็ได้ไกลรถก็คันใหญ่กว่า
ครับ อ่า
ขนของใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆทรงสูงได้ดีกว่า
อ๋อนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างที่ผมชอบทรงรถแล้วอย่างที่ผมชอบคือไฟท้าย
นะฮะ ใช่
เจ้า EC อ่ะไฟท้ายเขาเด่น
ครับ
คือพอมันคือไฟท้ายทรงเดิมฮะแต่พอมันจับเสาหลังที่เสา C เสา D pillar ให้มันนอนขึ้นเนี่ยไฟท้ายมันทรงมาเลยแบบแหมดูสปอร์ตมันดู
มันดู แอโร่มาก
มันดูล้ำๆดีนะฮะก็บอกแล้วแต่ชอบครับอันนี้ก็เรียกว่า6ทางเลือก
นะฮะ ครับ
ให้คุณเลือกเอา6 ราคา
นี่ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่
ครับ
แล้วมาพร้อมทางเลือกใหม่ก็เดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้เนี่ยในซีรีส์อื่นๆที่จะตามมาก็คงจะต้องเข้าอนุกรมนี้แหละ
ครับ ใช่
คือเป็น E นำหน้าและต่อท้ายอะไรก็ว่าไป
คือ จัดระเบียบแถวเรียบร้อยแล้วทีนี้จะ EC เท่าไหร่
<laughs>
EX เท่าไหร่ก็เรียงกันไปเลย
ครับพี่ อ่าฮะ
นะครับก็แวะไปดูได้นะครับที่โชว์รูม
ครับ
Volvo ทุกสาขาตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีรถโชว์แล้วนะครับแล้วก็
มีครับหรือไปที่ M Sphere M Sphere มีรถเลยที่โชว์รูมจองแล้วขายแล้ว
เริ่มจองยัง เปิดจองยัง นะขายเลยโอเค
นะไปดู M Sphere ก็ได้มีรถเลยไปเดินห้างด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับไปแล้วก็ไปดูแล้วไปจองกันได้เลย
ครับ